เมื่อดาวฤกษ์ยักษ์มวลเยอะกว่าดวงอาทิตย์หลายเท่าเผาผลาญเชื้อเพลิงไฮโดรเจนของตัวเองจนหมดสิ้น แกนกลางของมันซึ่งประกอบไปด้วยธาตุหนักจะยุบตัวเนื่องจากแรงโน้มถ่วงอันมหาศาล การยุบตัวเป็นไปอย่างบ้าคลั่งและไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งมวลทั้งหมดรวมกันเป็นจุดที่ไร้ซึ่งขนาดหรือซิงคูลาริตี้ และดาวฤกษ์ได้กลายสภาพเป็นหลุมดำไปแล้ว แรงโน้มถ่วงอันมหาศาลของหลุมดำได้ขีดเส้นขอบฟ้าหรือ Event Horizon เอาไว้ เพื่อไม่ให้สิ่งใดก็ตามหวนกลับออกไปได้เมื่อข้ามผ่านเส้นนี้เข้าไป แม้แต่แสงที่เดินทางเร็วที่สุดในเอกภพก็ไม่อาจหวนกลับออกไปได้ หลุมดำเริ่มกลืนกินทุกสิ่งตรงเส้นขอบฟ้านี้เอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มีหนึ่งคำทำนายที่โด่งดังมากของสตีเฟนฮอว์คิงที่กล่าวว่าหลุมดำนั้นจะสามารถระเหยและหายไปในที่สุดซึ่งเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อและดูไม่น่าเป็นไปได้ แต่ในวันนี้มีงานวิจัยจำนวนมากออกมายืนยันแล้ว ว่าหลุมดำสามารถระเหยได้และอาจจะระเหยหายไปได้ในที่สุดอย่างที่ฮอว์กิงกล่าวเอาไว้จริงๆ ฮอว์กิงเชื่อว่าหลุมดำนั้นไม่ได้มีสีดำ แต่มันปล่อยอนุภาคออกมาทำให้กลายเป็นสีดำ ฮอว์กิงเชื่อว่ารังสีเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาพร้อมกับพลังงาน มวลและอนุภาคของหลุมดำ จนในวันหนึ่งหลุมดำจะหายไป ก่อนหน้านี้ทฤษฎีนี้ไม่ได้รับการยอมรับและยากจะทำการพิสูจน์ แต่ในวันนี้มันได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมากทีเดียว ก่อนหน้าปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นักฟิสิกส์เชื่อว่าเส้นขอบฟ้าบริเวณที่มืดดำสนิทไม่มีแสงหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใดๆหลุดออกมาจากเส้นขอบฟ้าได้ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สตีเฟน ฮอว์คิงได้ศึกษาอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงจากหลุมดำที่มีผลต่อการแปรปรวนเชิงควอนตัมในสุญญากาศใกล้กับเส้นขอบฟ้า ทฤษฎีควอนตัมบอกเอาไว้ว่าสุญญากาศไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด อันที่จริงมีคู่ของอนุภาคและปฏิอนุภาค เกิดมีตัวตนขึ้นมาจากความว่างเปล่าอยู่ทุกที่และทุกเวลา แต่พวกมันทำลายล้างกันไปเองจนกลับกลายเป็นความว่างเปล่าอีกครั้งภายในชั่วพริบตา อนุภาคธรรมดามีพลังงานเป็นบวก แต่ปฏิอนุภาคคู่หูของมันมีพลังงานเป็นลบ ฮอว์คิงเสนอว่าปฏิอนุภาคมีโอกาสผ่านเส้นขอบฟ้าเข้าไปภายในหลุมดำแล้วทิ้งให้อนุภาคธรรมดาคู่หูของมันอยู่นอกหลุมดำได้ อนุภาคที่รอดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของหลุมดำมาได้นี้อยู่ในรูปของรังสีที่เรียกว่ารังสีฮอว์คิง ดังนั้นฮอว์คิงจึงทำให้หลุมดำดูคล้ายกับโคโรนาของดวงอาทิตย์ในตอนเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง หลุมดำไม่ดำอีกต่อไปแล้ว นอกจากนี้พลังงานที่ติดลบของปฏิอนุภาคอาจจะส่งผลให้หลุมดำระเหยหายไปในที่สุด ดังนั้นการแผ่รังสีฮอว์คิงจึงอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของหลุมดำ เราไม่สามารถเดินทางไปยังหลุมดำที่อยู่ห่างจากโลกหลายปีแสงเพื่อตรวจวัดรังสีฮอว์คิงได้ นอกจากนี้การสร้างหลุมดำของจริงบนพื้นโลกหรือในอวกาศใกล้โลกนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากและอาจจะไม่มีทางทำได้จริง ดังนั้นนักฟิสิกส์จึงต้องมองหาแนวทางอื่นในการศึกษารังสีฮอว์คิง นักฟิสิกส์เพ่งมองไปยังสมการคณิตศาสตร์ที่อธิบายเส้นขอบฟ้าของหลุมดำจากนั้นพวกเขาก็พยายามจินตนาการว่าระบบเชิงกายภาพแบบใดที่ถูกอธิบายด้วยสมการทางคณิตศาสตร์แบบเดียวกันกับเส้นขอบฟ้าของหลุมดำ จากนั้นนักทดลองจะพยายามสร้างระบบเชิงกายภาพดังกล่าวขึ้นมาแทนเส้นขอบฟ้าของหลุมดำจริง โดยตัวแปรต่างๆของระบบเชิงกายภาพนี้จะสามารถโยงเข้าหาตัวแปรต่างๆของเส้นขอบฟ้าของหลุมดำจริงได้ ดังนั้นโดยใช้แนวทางนี้นักฟิสิกส์จึงสามารถทดลองพิสูจน์ให้เห็นได้ว่ารังสีฮอว์กิงนั้นมีอยู่จริงๆหรือไม่ ระบบเชิงกายภาพที่มีความคล้ายคลึงกับเส้นขอบฟ้าของหลุมดำถูกค้นพบเป็นครั้งแรกโดยวิลเลียม จอร์จ อุนรู ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แนวคิดของระบบเชิงกายภาพนี้ได้ถูกอธิบายไว้อย่างง่ายๆโดยเอเดรียนโช เอเดรียนโชเปรียบเปรยระบบเชิงกายภาพของอุนรูกับปลาที่ว่ายน้ำทวนกระแสน้ำ ปลามีอัตราเร็วคงที่แต่กระแสน้ำมีอัตราเร็วเปลี่ยนแปลงไปตามตำแหน่งกระแสน้ำไหลลงมาจากภูเขาสูงชันซึ่งทำให้อัตราเร็วของกระแสน้ำเพิ่มขึ้นตามระดับความสูงของภูเขา เนื่องจากปลาว่ายน้ำเร็วกว่ากระแสน้ำที่ตีนเขา มันจึงสามารถว่ายฝ่ากระแสน้ำขึ้นไปบนเขาได้ แต่เมื่อปลาว่ายน้ำสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อัตราเร็วของกระแสน้ำจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่อัตราเร็วของปลายังคงเท่าเดิม และเมื่อมันว่ายน้ำถึงระดับความสูงค่าหนึ่งซึ่งอัตราเร็วของกระแสน้ำเท่ากันพอดีกับอัตราเร็วของปลาปลาจะไม่สามารถว่ายฝ่ากระแสน้ำได้อีกต่อไป ปลาจะออกกันอยู่ที่ตรงนั้น เส้นขอบฟ้าเสมือนจะอยู่เหนือจุดนี้ขึ้นไปเล็กน้อย มันคือเส้นที่ปลาเริ่มมีอัตราเร็วน้อยกว่าอัตราเร็วของกระแสน้ำ ซึ่งทำให้ปลาไม่สามารถว่ายต่อไปได้อีก ระบบเชิงกายภาพของอุนรูที่โชพยายามเปรียบเปรยนี้คือคลื่นเสียงที่เคลื่อนที่ฝ่าสายธารของฮีเลียมเหลว ปลาในการเปรียบเปรยของโชคือคลื่นเสียงในระบบเชิงกายภาพของอุนรูส่วนกระแสน้ำก็เปรียบได้กับการไหลของฮีเลียมเหลว ถ้าคลื่นเสียงไหลด้วยความเร็วเท่ากันพอดีกับความเร็วของฮีเลียมเหลว คลื่นเสียงจะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปต่อได้อีก เส้นขอบฟ้าเสมือนจะอยู่ใกล้กับจุดนี้ในบริเวณที่เสียงเริ่มมีความเร็วน้อยกว่าความเร็วของฮีเลียมเหลวเล็กน้อย อุนรูได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเส้นขอบฟ้าเสมือนในระบบเชิงกายภาพนี้มีสมการคณิตศาสตร์รูปแบบเดียวกันกับสมการคณิตศาสตร์ของเส้นขอบฟ้าของหลุมดำจริง แต่ถึงแม้จะมีการสร้างระบบนี้ได้ในการทดลอง นักทดลองก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานที่หนักแน่นเพียงพอมายืนยันว่ารังสีฮอว์คิงมีอยู่จริงหรือไม่ ในปีคศสองพันแปด อูฟ เลโอนฮาร์ดและคณะได้สร้างเส้นขอบฟ้าเสมือนโดยใช้แสงขึ้นเป็นครั้งแรก เส้นขอบฟ้าเสมือนเชิงแสงนี้แตกต่างจากระบบของอุนรูตรงที่ตัวกลางที่แสงเคลื่อนที่ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่จริงๆ มีเพียงแสงเท่านั้นที่เคลื่อนที่จริงๆ เมื่อเปรียบเทียบกับกรอบอ้างอิงในห้องทดลอง แต่เลโอนฮาร์ดทำให้ตัวกลางเสมือนว่ากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับแสง โดยการทำให้แสงสามารถเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของตัวกลางได้ คุณสมบัติดังกล่าวคือค่าดัชนีหักเหแสง ซึ่งจะมีค่าขึ้นอยู่กับความเข้มแสงและตำแหน่งในตัวกลาง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าปรากฏการณ์ไม่เป็นเชิงเส้น ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อความเข้มแสงมีค่ามากพอ ตัวกลางของเลโอนฮาร์ดคือเส้นใยแก้วนำแสงที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี แสงอยู่ในย่านรังสีอินฟราเรดและมีลักษณะเป็นพัลส์ความเข้มสูง ค่าดัชนีหักเหแสงของเส้นใยแก้วนำแสงจะถูกดัดแปลงโดยพัลส์ตลอดเส้นทางของการเคลื่อนที่ ดังนั้นค่าดัชนีหักเหแสงจึงเคลื่อนที่ไปพร้อมกับพัลส์ มันจึงเสมือนกับว่าเราทำให้ตัวกลางเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วของพัลส์ หลังจากที่ปล่อยให้พัลส์เคลื่อนที่ไปได้สักพัก เลโอนฮาร์ดได้ทดลองปล่อยแสงที่มีความเข้มแสงต่อเนื่อง และความเร็วสูงกว่าความเร็วของพัลส์เข้าไปในเส้นใยแก้วนำแสงเพื่อให้มันตามพัลส์ได้ทัน แสงนี้เรียกว่าโพรบ ความเร็วของโพรบจะน้อยลงเรื่อยๆในขณะที่มันวิ่งไล่ตามพัลส์ ซึ่งเป็นผลมาจากค่าดัชนีหักเหแสงที่ถูกทำให้เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นจึงมีตำแหน่งบนเส้นใยแก้วนำแสงที่ความเร็วของโพรบจะเท่ากันกับความเร็วของพัลส์ซึ่งอาจมองได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ความเร็วของโพรบเท่ากันกับความเร็วของตัวกลาง ตำแหน่งนี้จะอยู่ที่ฝั่งหางของพัลส์ ดังนั้นจึงเกิดเส้นขอบฟ้าเสมือน ที่ซึ่งความเร็วของโพรบน้อยกว่าความเร็วของพัลส์ หรืออาจมองได้ว่าความเร็วของโพรบน้อยกว่าความเร็วของตัวกลาง ที่ตำแหน่งซึ่งอยู่ทางฝั่งด้านหน้าของพัลส์ ดังเช่นแสดงในรูปนี้ ถึงจะสามารถสร้างเส้นขอบฟ้าเสมือนเชิงแสงได้แล้ว แต่การสังเกตรังสีฮอว์คิงที่เกิดขึ้นได้เองตรงเส้นขอบฟ้านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะรังสีฮอว์คิงเป็นสัญญาณที่อ่อนมากๆ มีการประเมินว่าสัญญาณของรังสีฮอว์คิงจากเส้นขอบฟ้าของหลุมดำจริงๆ เทียบเท่าได้กับการแผ่รังสีของวัตถุดำที่อุณหภูมิระดับไมโครเคลวิน อูฟ เลโอนฮาร์ดและทีมวิจัยของเขาต้องใช้เวลากว่าหนึ่งทศวรรษในการค้นหาร่องรอยการเกิดรังสีฮอว์กิงจากเส้นขอบฟ้าเสมือนเชิงแสง เลโอนฮาร์ดค้นพบว่าโพรบที่มีลักษณะเป็นพัลส์จะสามารถปลุกเร้าให้เกิดรังสีฮอว์คิงในเส้นใยแก้วนำแสงได้ โพรบทำหน้าที่เป็นเหมือนกาลอวกาศที่ปลุกเร้าให้เกิดคู่ของอนุภาคโฟตอนและปฏิอนุภาคโฟตอน โดยปฏิอนุภาคโฟตอนเป็นอนุภาคที่มีพลังงานเป็นลบ ดังนั้นมันจึงปรากฏเป็นสัญญาณความถี่ติดลบในสัญญาณที่ออกมาจากเส้นใยแก้วนำแสง เลโอนฮาร์ดสามารถตรวจจับสัญญาณความถี่ติดลบที่เกิดขึ้นในย่านรังสี ยู วี ได้เป็นครั้งแรก สัญญาณมีความแรงเพียงพอเพราะเขาได้ใช้พัลส์ที่มีระยะเวลาสั้นลงกว่าเดิมประมาณ สิบ เท่า งานวิจัยล่าสุดของเลโอนฮาร์ดได้ให้หลักฐานยืนยันอย่างไม่กำกวมว่ารังสีฮอว์คิงสามารถเกิดขึ้นได้จริง แต่การทดลองนี้ก็ยังไม่ถูกยืนยันโดยนักวิจัยกลุ่มอื่นๆ ตอนนี้เราจึงไม่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเกิดการแยกตัวของอนุภาคและปฏิอนุภาคที่เส้นขอบฟ้าของหลุมดำจริงๆหรือไม่ อุนรูได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Physics World เอาไว้ ว่าเขามั่นใจว่ารังสีฮอว์กิงเกิดขึ้นได้จริงถึงแม้ว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมของโพรบแสงจะไม่เหมือนกันกับคุณสมบัติของกาลอวกาศที่แท้จริง เพราะสมการทางคณิตศาสตร์ของทั้งคู่มีความคล้ายกันมากถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว